รับมือนี้ครับวันธรรมดาผมกับไอ้โจกับพี่พัดยังอยู่ฟาร์มหนูกันอยู่เลยมื้อนี้พี่พัดจะจับหนูให้ครับ เป็นหนูเนื้อเนาะพี่พัดเนาะ
แม่นอันนี้หนูเนื้อ
อันนี้คือหนูเนื้อนะครับอยู่ด้านในนี่
หนูเนื้อ
หนูเนื้อหมายถึงหนูเขาเอาไปเฮ็ดกินครับผมส่วน หนูที่ว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่สิเป็นอีกแบบหนึ่งครับ
ครับมันสิแบบอย่างหนึง
เลือกอย่างหนึ่งตอนนี้เขาจับใส่กรงไปแล้ว <laughs> โหดได้หนูบอกเลยเมื่อกี้ละมันฟึดใส่เลยเนี่ย นั่นน่ะ ตัวบางอย่างไงครับอ้วนมากคุณนะ <laughs> โดดใส่ฟึดๆเลย
โดดใส่กล้องพร้อม
เดี๋ยวพี่ว่าจับมาแล้วนะ
จับดู อ่ะโจจับใส่ดู
ผมจับได้เหรอ
เอาไปโจเหรอเถอะ
นี่เด้นะ จับก่อน
แต่มันก็โหดแต่มันกระโดดด้วย
เออใส่แล้วเอาไปกินรสนั่นโหดๆนั่นสั่น
มันเทือนๆยังไงเนาะ
เออแต่ว่ามันเป็นเทือนบ่ต้องยากหรอก
แมน
มันกัดเท่าเดียว
พี่ครับ ขนาดพี่พันยังต้องใส่ถุงมือ บ้านเฮาไปหายิ่งใส่นี่ได้นี่โอ้มันสุดยอดเลย <laughs> ดีใจเหมือนแง่งๆเลย
ให้น้อง
แต่ว่าอยู่นี่อยู่ฟาร์มของผม
อันนี้เขาเลี้ยงเอง
นี่อันเรื่องเอง
บ่ต้องนั่น เดี๋ยวนี้ไปหาอยู่ไสก็หายากแล้วครับมันบ่ค่อยมีแล้ว
หายากครับหนู
ให้น้องเพิ่นเอาไปกินกัน
เนี่ย
เดี๋ยว
นี่แหละมาหอดฟาร์มหนูต้องมีหนูกินนะวะพี่บัด มากินพร้อมได้ห่อกลับพร้อมเมื่อกี้เหรอ
ดีเลยวะ
นี่ล่มๆกล้าจับเองบ่ล่ะ
บัวแล้วยังมันกัดมือ
นะ เดี๋ยวสิให้จับมา
ขนาดพี่พัดยังใส่ถุงมือเว้ย
ใส่ถุงมืออะไรกันนั่นจะซื้อ
แสดงซื่อๆบอกว่าใส่ถุงมือมันสิบ่กัด
มันตัวเมียตัวนี้
นี่เอาไปต่อสายพันธุ์ไหนเนาะ
โอ้ตัวเมีย ตัวเมียอะไรเสียไว้เจ็บ
แต่ก่อนกงไอ้ที่ว่าหนูเนื้อเขาคือเป็นกรงนั่นจะเอาไป เดือกแล้ว
มันหมดแล้วมันไม่มันเหลือ มันบ่มีหนูไปใส่
อ๋อ
เออ แต่มันมีหนูไปใส่ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งส้นหน่อย
อีกโซนหนึ่งเหรอ ตอนนี้มีอยู่250บ่อเลยครับบ่อเนี่ยหลายดีแต่ว่าแต่ละบ่อเนี่ยมันสิเขียนได้เหมือนเลยว่า เป็นหนูมาจังใดจังใดสายพันธุ์ใดทับกันแบบใดทับกันมือใด
นี่ที่ว่าที่จัดส่งลูกค้านี่ครับ
นะเดี๋ยวมื้อนี้มีออเดอร์อีกเพียบเลย
นี่จัดส่งลูกค้าอยู่นี่ครับ
อ๋อนี่คือออเดอร์ลูกค้าเหรอ
แมน
อืม
ผู้หนึ่งเมียส้อง
โอ
นี่ ชุดละพันผู้หนึ่งเมียสอง
อืม
แบบงามๆแจ่มๆครับ
อืม
ผู้ตัวหนึ่งเมียสองตัวครับผม
สอง หกหกแล้วชุด
อันนี้สองชุด
สองชุดก็ได้แล้ว2,000แล้ว
แม่น
อืม
อันนี้ก็นี่อัน
สร้างรายได้ได้จริงๆนะครับโอ้ คู่นี่สุดยอดเลย ให้มันทับกันอยู่มั้นี่
เด บออันนี้เดทได้ด่วน
อ๋อเดี๋ยวได้ด้วย แต่ว่างามแห้งเนาะ
งามงามขนมันดำเงา
เงาเงางามไม่ดี
แม่น
เดือดได้ด้วนเป็นอย่างที่ซื้อเดือดได้ด้วนเพราะว่ามันบ่มีหางบ่มีขาครับ
แม่นเพราะว่าเดินแม่มันกัด
แม่มันกัดขามันกินลูกมันหรือเปล่าพี่บัด
มันบ่แม่นนั่นมันกัดกินจงแบบกัดกินมันกินบ่เบิดไหม
เออ
นั่นน่ะมันกัดกินจังซั่น เดี๋ยว หนูเนื้อเดี๋ยวไอ้คัดให้ เราไปแบ่งกันกิน มันกัดกันแบบมันกัดกันยังมันขึ้น
เป็นอย่างที่กัดกันเนาะ
กัดกันเนาะเอาไปใส่ที่ล่ะ จับได้บ่ระวังมือเลย
นี่อยู่ นี่วิธีจับหนูครับผมเราต้องเขย่าไว้
เขย่าเขย่า
บ่เขย่ามันสิแหว่งมากัดเฮาเด้อแต่ว่าหนูเนื้อนี่โตสิบ่งามปานใดเพราะเขาต้องคัดออกครับผมเอามาเฮ็ดเมนูได้ เขย่าหางไว้ครับ โอ้ยโหดแต่ว่า ใส่เข้าไปเลย
ใส่ไปครับย้อนย้อนตุ๊บเลย
โอ้ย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 ตายกู โอ้ย มีแต่ใส่งามๆครับใส่ใหญ่มากเลย ไม่ตัวอ้วนเนาะอ้วนแห้ง
แต่ว่า ไปยกโป่งให้เลย
ว่านเซ้งก็ออกวง มาแล้วมาแล้ว
ว่ามันตั้งนาน
พอแล้วมันขึ้นไปหลายตัวเลย พอแล้วกินออกมาดู ไปบ่เลี้ยงมันก็จ่อย
ข้าวโพดดิบย้อนเข้าไป เปิดแล้วก็ ทิมเข้าไปเดี๋ยวมันกินข้าวโพดมันก็อยู่ได้ จนหอดมือซ้ำ
มันจ่อยเลย
ได้ละให้